สวัสดีครับผม 2Minute นะครับ ตอนนี้อยู่เกม Warzone นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับซีซั่น5 ก็ได้เริ่มซีซั่นใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซีซั่นใหม่ก็จะมีปืนใหม่มา 2 กระบอกนะครับ แต่วันนี้ผมจะมารีวิวแค่กระบอกเดียวก่อน ปืนนี้มีชื่อว่า ISO 9 มม นะครับ วิธีปลดล็อกก็คือทำ Battle Pass ไปให้ถึงเลเวลที่กำหนดนะครับ มันก็จะปลดล็อกให้เลย หรือง่ายๆกว่านั้นนะครับ คือให้เพื่อนโยนให้ใน DMZ ปืนนี้อยู่ในประเภทของ SMG นะครับ ของแต่งที่ผมใส่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับโอเคผมใส่ลำกล้องส่วนตัวก็จะประมาณนี้เลยครับ แล้วก็ใส่เป็นเลเซอร์ก็ตัวนี้ครับ ส่วน muzzle ประมาณนี้ครับ under barrel ก็ประมาณนี้ครับ แม็กผมใส่เป็น 50 อยู่แล้วโอเค แม็กเริ่มต้นมันให้มา 33 นะครับ รู้สึกจะน้อยไปผมเลยใส่เป็น 50ส่วนปืนนี้ผมมีปรับจูนนิดหน่อยนะ ผมปรับจูนประมาณนี้เลย โอเค นะครับ ผมจะเน้นในระยะประชิดนะ ประมาณนี้ครับ ส่วนอันนี้ก็ประมาณนี้ ปืนนี้ก็น่าจะติด meta ในพักใหญ่เลยนะครับ เพราะยิงดีมากผมบอกไว้เลย เดี๋ยวไปดูใน gameplay กันเลยครับผม เพื่อนๆแต่งแบบไหนประมาณไหนก็ลองพิมพ์มาบอกผมหน่อยนะครับ แชร์ๆกันไปเพราะผมก็ แต่งมั่วเหมือนกัน <laughs> ก็ประมาณนี้ผมแต่งแล้วมันรู้สึกเข้ามือดีเดี๋ยวไปดูใน gameplay เลยครับ
Enemy here.
Target down!
Moving to my mark.
Enemy dropping into the AO.
Enemy vehicle!
Moving to my mark.
ไม่ได้แดกผมหรอก
Target down. Finish them off.
All stations, Whiskey 1 is securing intel on enemy locations.
Hostiles dropping into the area. Watch the skies.
Grenade! Enemy down!
Enemy sniper here.
Grenade!
Hostiles on the move. Hostile marked.
Rub some dirt on it. You'll be all right.
Enemy soldier incoming.
Shooting threat! I'm taking fire!
Whoa!